คุณรู้หรือไม่ว่าโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองฆ่าชีวิตคนไทยเป็นอันดับ 2 ของประเทศ และเป็นอันดับ 1 ของคนทั่วโลกเลยนะคะ ส่วนใหญ่สาเหตุเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดค่ะ คนที่มีอาการหัวใจวายบางคนนะคะ 60-70% ไม่เคยมีอาการเตือนมาก่อนเลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะเมื่อรู้สึกตัวนะคะ ก็สายไปเสียแล้วค่ะ วันนี้นะคะนิ่มก็เลยมีอาหารเสริมที่ช่วยดูแลในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดทุกคนนะคะ นั่นก็คือ MARINA ค่ะ ส่วนประกอบหลักใน MARINA นะคะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะ1นะคะคือน้ำมันปลาค่ะ ตัวที่2นะคะ Krill Oil 3 astaxanthin และ 4 วิตามิน E เราลองมาดูตัวแรกกันนะคะ น้ำมันปลาค่ะ อุดมไปด้วยกรดโอเมก้า 3 ค่ะ ซึ่งในกรดโอเมก้า 3 ของเรานะคะ มีกรดไขมันที่จำเป็น 2 ตัวด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 นะคะ ตัว EPA ค่ะ EPA ของเรานะคะ เด่นในเรื่องของการดูแลในเรื่องระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ลดไขมันคอเลสเตอรอลและลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ตัวที่ 2 ก็คือ DHA ค่ะ DHA จะเด่นในเรื่องของการดูแลระบบประสาทและสมองค่ะ ส่วนประกอบตัวที่ 2 ค่ะ ก็คือ Krill Oil ค่ะ Krill Oil ของเรานะคะได้มาจากตัว krill ค่ะ เป็นสัตว์น้ำนะคะที่มีลักษณะคล้ายกุ้งนะคะ ตัวเล็กๆ สีแดงนะคะ ใน Krill Oil นะคะ อุดมไปด้วยกรดโอเมก้า 3 6 9 ฟอสโฟไลปิด และแอสตาแซนทีนค่ะ แอสตาแซนทีนของเราได้มาจากนะคะสาหร่ายฮีมาโตคอคคัสนะคะพูวิอาลิส ซึ่งแอสตาแซนทีนนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพที่สูงมาก จนได้รับฉายาว่าราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระเลยนะคะ ซึ่งนะคะมันมีฤทธิ์มากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเลยค่ะ และส่วนประกอบสุดท้ายค่ะก็คือวิตามิน E ค่ะ ช่วยในเรื่องของการนะคะลดการแตกตัวของเม็ดเลือดแดงค่ะ ลดการอักเสบของหลอดเลือดได้ด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ สดใสด้วยนะคะ และเมื่อเราทาน MARINA เข้าไปนะคะ จะช่วยบำรุงนะคะ 1นะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ 2 ช่วยบำรุงสายตาค่ะ 3 ช่วยบำรุงสมองค่ะ 4 ช่วยบำรุงในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจค่ะ 5 ช่วยบำรุงในเรื่องของผิวพรรณค่ะ และ 6 ช่วยบำรุงในเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าหรือข้อต่อต่างๆค่ะ วิธีการรับประทาน MARINA ค่ะสำหรับคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้ว ให้รับประทาน 1 เม็ดหลังอาหารเช้าค่ะ แต่ถ้าคนที่มีปัญหาในเรื่องไขมันโลหิตสูง ในเรื่องความดันโลหิตสูง หรือมีปัญหาในเรื่องของหัวใจแล้ว ให้รับประทาน 1 เม็ดหลังอาหารเช้าและเย็น อย่าลืมนะคะ ลดไขมันตัวร้าย ดูแลหลอดเลือดหัวใจของคุณและคนที่คุณรักด้วย MARINA ค่ะ